คุยแบบนี้โอเค
ลากขึ้นไปเหรอ
ไม่ต้องลากอ่ะ ดูดิ
โอเคจบ
มันก็คือคนงานทั่วไป แต่ว่าไม่รู้จะเอาเงินจากใคร
คอนโด น่าจะเป็นคอนโดนะไม่คอนโดก็อะไรสักอย่างไงอย่าตกมาถ้ามีคนนี่ ที่ส่ง
ฟังก่อนเพราะว่าส่วนหนึ่งผมได้คุยแล้ว ส่วนหนึ่งผมได้คุยแล้วว่า ว่า
ขอลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน
ขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเฉย
คือตอนนี้เขารับเขารับคุยทางโทรศัพท์แต่เขารับปากว่าเขาจะรับผิดชอบ
ได้ไหม อ่า
ผมก็เลยต้องมาขอ
มันตกมายังไงพี่เล่าเล่าให้ฟังหน่อย
มันแค่เป็นเป็น
ไม่ไม่เห็นเหมือนกันมันตกมันยังรู้ว่าคนเขามาบอกว่ารถพัง
ตอนตกได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินเสียง
ดังนะ
ดังมาก
ปกติมีเศษอะไรตกลงมาบ่อยไหมพี่
ก็เนี่ยปูนเต็มไปหมดอะขยะเต็มไปหมด
อันนี้เขาก่อสร้างทำมานานยังครับ
เป็นเดือนแล้วนะ
หรอ
เป็นปีแล้ว
เขาไม่มีไม่มีไม่มีผ้าสแลมอะไรป้องกันบังเลยเหรอครับ
ไม่มีแล้วก็มาถ่ายดูเลย
แล้วอันนี้ทางผู้รับเหมาเขาติดต่อมาว่าไงบ้างพี่
เขาจะรับ
เบื้องต้นเขาก็บอกเขารับผิดชอบอ่ะ
รับผิดชอบ เบื้องต้นเราบอกรับผิดชอบ
แต่ยังไม่มาใช่ไหมครับตัวเขาไม่ได้มาดู
ไม่ได้มา
ครับผมเขาอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันวันหยุด
อืม คิดยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างครับมีความอันตรายยังไงบ้าง
ถ้าไปอยู่รถตายไปแล้ววันนี้